ด็จพระเทพเป็นองค์อุปนายิกา ก็จะส่งไปที่สภา เอ๊ะ และท่านสงสัย เอ้า แล้วจังหวัดฉะเชิงเทราจะได้ใช้ตังค์ที่ท่านบริจาคได้อย่างไร ตอนนี้กรรมการเหล่ากาชาดก็ได้ประชุมกันทำโครงการขึ้นไปเสนอสภาประมาณ3 ล้านนิดๆ เพราะฉะนั้น คือปีนี้ เราเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ย จะต้องมาทำบุญกับผมเยอะมาก ก็เลยไม่เอาฐานปีที่แล้วว่าทำโครงการแค่2 ล้านเพราะปีที่แล้วได้2 ล้าน ผมเดาว่าปีนี้ได้3 ล้านแน่นอน แล้วคาดการณ์ว่าน่าจะถึง เราก็เลยทำโครงการและกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายที่ผมพูดไปเป็นเงิน3 ล้าน และเมื่อเราทำโครงการและแผนงานเพื่อจะช่วยเหลือชาวฉะเชิงเทราขึ้นไปสภากาชาด เขาก็จะคืนเงินเรามาทั้งหมด แต่ใช้เงินไม่ใช่ตามใจผู้ว่าตามใจนายกตามใจกรรมการกาชาดหรือสมาชิกไม่ได้ ต้องใช้เงินตามโครงการและแผนงานที่เราขอขึ้นไปสภาเท่านั้น เช่น บ้านใครไฟไหม้ หลวงอาจจะช่วยแค่30,000แต่กาชาด ก็จะสมทบช่วย อีกผมก็ไม่รู้นะหลักเกณฑ์ที่นี่อย่างไรแต่หลายหมื่นอยู่ เดี๋ยวผมจะแก้กฎกาชาดทั้งหมด ที่เคยช่วยระดับมินิมัม ผมจะช่วยระดับแม็กซิมัม ก็คือสมมติเขาบอกถ้าช่วยบ้านไฟไหม้ทั้งหลังไม่เกินผมไม่รู้นะระเบียบนะอย่าว่านะสมมติไม่เกิน50,000ผมก็จะเปิดเลยให้ช่วยได้50,000เลย ก็เพื่ออะไรครับไหม้ทั้งหลัง แต่ท่านช่วยเขาครึ่งหลัง มันก็ไม่ไหว แล้วก็จะเอา ภาคเอกชนสมาคมมูลนิธิ หรือผู้ใจบุญทั้งหลายมาเติมเต็มกับบ้านไฟไหม้เพื่อจะช่วยให้เขามีบ้านอาศัยทั้งหลังนี่ยกตัวอย่างเช่น หรือถ้าน้ำท่วมหรือวาตภัย มีบ้านพังบางส่วน กาชาดเราก็ต้องออกไปดูแลครอบครัวเหล่านั้น นะครับแล้วก็ซ่อมแซมบ้านที่เสียหายบางส่วน หรือ ถ้ามี ออกไปพบผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ที่ด้อยโอกาส เราก็จะรวมทีมกันไปช่วยเหลือครอบครัวเหล่านั้นให้เขาสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติ หรือ เวลาผู้ป่วยเรื่องสุขภาพมาก โรงพยาบาลหรือสภากาชาดขาดเลือด เรามีหน่วย ของเรามีแผนที่จะไปรับบริจาคโลหิต เพื่อนำโลหิตเหล่านั้นไปช่วยผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตกรุ๊ปต่างๆและยังมีเรื่องบริจาคอวัยวะ ซึ่งเราเสียชีวิตไปแล้ว มันก็เน่าเหม็น ก็ต้องไปฝังจะเป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมเราก็สามารถบริจาคอวัยวะเพื่อให้คนที่มีชีวิตอยู่ได้ใช้อวัยวะเหล่านั้น และอื่นๆอีกมากมายที่จะต้อง ช่วยเหลือชาวฉะเชิงเทรา เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับฝากขอบพระคุณทุกท่านจากใจ ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นายกและทีมงานทั้งหมดและส่วนราชการทุกส่วน ว่าวันนี้ เราไม่ได้มาพบกันโดยบังเอิญ วันนี้ เราเคยทำบุญร่วมกันมา วันนี้เรามีวาสนาต่อกัน ที่จะต้องร่วมกันทำบุญและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชาวฉะเชิงเทรา เพราะ เรามีศักยภาพครอบครัวของเรา และธุรกิจของเราอยู่ได้แล้ว สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วย วันนี้เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจ ผมนึกไม่ถึงว่าวันนี้ห้องประชุมของกาชาดจะเล็กไปโดยถนัด เพราะพวกเรานั้นมีจิตใจร่วมกันที่จะบำเพ็ญประโยชน์และทำบุญร่วมกันนะครับเพราะนั้นสุดท้าย ก็ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่มาร่วมทำ